สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พระเอกหนุ่มทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านสร้างบ้านสองหลัง ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยล่ะครับสำหรับจุ๋ยวรัทยาและดีเจพุทธพุทธิชัยที่ตั้งแต่ทั้งคู่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันความสวีทหวานของทั้งคู่ก็ไม่ลดน้อยลงเลยแถมสาวจุ๋ยยังเป็นแม่ศรีเรือนคอยทำเมนูอาหารอร่อยๆให้หนุ่มพุทธได้ทานอยู่ตลอดจนทำเอาแฟนคลับต่างลุ้นเชียร์ให้คู่นี้มีข่าวดีออกมากันเร็วๆเลยครับและถ้าใครที่ติดตามก็จะเห็นได้ว่านอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วทั้งคู่ยังเปิดช่อง YouTube ให้แฟนๆได้ติดตามกิจกรรมสนุกๆของคู่นี้กันอย่างเต็มอิ่มพร้อมทั้งก่อนหน้านี้หนุ่มพุทธยังออกมาเปิดบ้านหลังใหม่ที่สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยหนุ่มพุทธยังได้ออกมาพูดคุยถึงเรื่องบ้านผ่านทางรายการแฉซึ่งทางมดดำได้ถามว่าเงินที่ทำงานมาในช่วงที่พุทธกอบโกยมาหลายปีหมดจริงๆป้าโดยดีเจพุทธได้ตอบว่าหมดจริงๆพี่มดดำคือถ้าไม่ทำบ้านไม่รู้เลยนะผมไม่ได้สร้างหลังเดียวไงคือสร้างให้พ่อแม่ด้วยของพ่อแม่สร้างเสร็จแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเจอโควิดสองปีนี้หนักจริงก็สะดุดไปหน่อยบ้านจ่ายเงินสดใช้เงินน้อยลงมากจุ๋ยนี่ใช้เงินน้อยลงเยอะมากๆแต่ก่อนไปต่างประเทศกระเป๋า สี่ถึงห้า ใบคือซื้อของช้อปปิ้งหมดถึงขั้นซื้อจานมาจากต่างประเทศใบหนึ่งเป็นหมื่นๆแต่ก่อนช็อปเก่งเดี๋ยวนี้เบาลงแล้วจากการทำบ้านไปทั้งหมดไปประมาณห้าสิบล้านเผลอๆเกินด้วยทั้งสร้างด้วยและซื้อที่ด้วยเดี๋ยวนี้ที่มันแพงค่าเหล็กค่าอะไรช่วงสองปีนี้มันขึ้นราคาที่เราไม่รู้ด้วยนะมันแพงจริงๆทุกอย่างก็ใช้เงินสดตลอดถามว่าบันไดในบ้านนั่นก็คือบอกตัวเลขกลมๆไม่ได้เพราะหลายบริษัทมดดำบอกเคยถามมาแค่บันไดก็หลักล้านแล้วต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้บ้านหลังหนึ่งนั้นไม่ง่ายเลยครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ